แฟนแม่งบูลลี่กูตลอดเรารู้สึกด้อยค่าลงตลอดเวลาตลอดเวลาแต่ก็ไม่ออกมาสักที
เพราะอะไรอ่ะผม
อืม เพราะเขาเป็นคนดี
<laughs> แฟนฉันเป็นคนดี
เออ
อืม
แฟนฉันไม่เจ้าชู้
อืม
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
อืม
เออ
หรอ คนชอบพูดประโยคนี้มากเลยอ่ะ
ใช่
เออ
เอาจริงมนุษย์แต่ละคนเป็นปัจเจกจริงครับไม่มีใครเหมือนใคร
ครับ
อืม
ครับ
จริงๆมึงไม่คิดจะหาดีกว่าเลยเหรอ
ครับ อืม
เออ
มึงก็ต้องหาเหมือนสิ
safe zone ไง
ครับ
เออหาดีกว่า
ครับ
อย่างคนไม่เจ้าชู้แล้วกันเขาชอบพูดว่าถึงผมจะไม่ดีผมกินเหล้าเมายาแต่ผมไม่เจ้าชู้แล้วกัน
อ่า
คำนี้ผมขอเถียงนะ
อืมอืม
อืม
การไม่เจ้าชู้คือมาตรฐานขั้นต่
ถูกต้อง
ครับ
ำไม่ใช่ข้อดี
อืม
ครับ
การไม่เจ้าชู้คือดีใจด้วยมึงมีสิบนิ้ว ดีใจด้วยมึงมีหูสองอัน
อ่า
มันคือเรื่องธรรมดาครับ
อ่ะจริงจริง
อ่า
ที่ไม่ควรจะไปอวดใครด้วยซ้ำ
อืม
อืม
เขินแทนเลยนะผมเห็นผู้หญิงแบบหรือผู้ชายอวดแฟนแฟนเราไม่เจ้าชู้เลยมึงแฟนมึงธรรมดา
อ่า อืม
อืมอืม
คนเจ้าชู้คือคนเฮี้ย
อ่า
อืมอืม
เออมันสิ่งนี้ไม่ควรเป็นของหายากสามีแห่งชาติคำนี้ไม่ควรมี
อืม
อืม
ทุกคนควรเป็นสามีแห่งชาติ
อ่า
อ่า
ถ้าได้คำว่าสามีคุณต้องพิเศษกว่าผู้ชายทั่วไปครับถ้าคุณไม่พร้อมเป็นสามีก็อย่าไปจดทะเบียนกับใคร
อ่า